สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนไปเมือง Ito กันค่ะ และสำหรับทริปนี้นะคะ เราไปกันทั้งหมด สอง วัน หนึ่ง คืน ซึ่งเราออกเดินทางกันตั้งแต่ตีห้า เพราะด้วยความที่เรานะคะอยู่ห่างจากโตเกียวประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง แต่ใจเนี่ยอยากจะเก็บสถานที่ท่องเที่ยวให้ได้มากที่สุด ก็เลยตัดสินใจออกเดินทางเช้านะคะ เพราะว่ากว่าจะไปถึงที่นู่นเนี่ยก็ประมาณ เก้าโมงแล้ว และสำหรับทริปนี้นะคะ เราใช้รถสาธารณะในการท่องเที่ยวทั้งหมด ใครที่อยากเที่ยวตามเนี่ยก็สามารถไปตามคลิปนี้ของเราได้เลย และสำหรับเส้นทางการเดินทาง เราเริ่มเดินทางจากชานชาลาที่ สิบ ของสถานีโตเกียวไปยังสถานีอาตามิ จากนั้นต่อรถไฟจากสถานีอาตามิไปยังสถานี Ito โดยใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงครึ่งก็จะถึงสถานี Ito ค่ะ และเมื่อพอเรามาถึงปุ๊บ เราก็เริ่มจากการไปหาซื้อโทไคบัส free pass ก่อนอย่างแรกเลยค่ะ ซึ่ง pass นี้เนี่ยเป็น pass ที่อยู่ใน area ของ Ito และอิสุโคเกน โดยเราเลือกซื้อเป็น two day pass นะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย เยน โดย pass นี้เนี่ยเราสามารถเข้าไปซื้อได้ที่ Bus Information Center ได้เลยค่ะ หลังจากที่เราได้พาสมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เข้ามาที่โรงแรมเพื่อฝากกระเป๋าไว้ก่อน ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยโรงแรมที่ญี่ปุ่นส่วนใหญ่ที่เราเห็นเนี่ยเขามักจะให้เริ่มเช็คอินได้เวลาประมาณบ่ายสามโมงเป็นต้นไปนะ ซึ่งที่นี่ก็ให้เราเช็คอินได้ตอนเวลาบ่ายสามนะคะ เราก็เลยมาฝากกระเป๋าเดินทางไว้กับทางโรงแรมก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยออกไปเที่ยว และพอหลังกลับจากเที่ยวนะคะ เราก็ค่อยกลับมาเช็คอินอีกทีนึงค่ะ และสำหรับที่แรกที่เราจะไปกันก็คือภูเขาโอมุโระ โดยที่เรานะคะจะไปลงกันที่ป้ายชาโบเตนโคเอ็น ซึ่งจะใช้เวลาประมาณ สี่สิบ นาทีในการเดินทาง และต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าทางที่จะไปเนี่ยเป็นทางขึ้นเขา แนะนำว่าถ้าใครเป็นคนที่ค่อนข้างเมารถเนี่ยก็อาจจะต้องหาจับจองที่นั่งด้านหน้าเอาไว้ก่อนเลยค่ะ และสำหรับภูเขาโอมุโระเนี่ยเป็นภูเขาไฟที่เกิดจากการปะทุเมื่อ สี่พัน ปีก่อน โดยปัจจุบันเนี่ยเป็นภูเขาไฟที่ดับสนิทแล้วนะ ซึ่งเราสามารถนั่งกระเช้าขึ้นไปเดินชมวิวได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลย ส่วนราคาค่ากระเช้าเนี่ยจะอยู่ที่ เก้าร้อยถึงหนึ่งพัน เยน นอกจากนี้เนี่ยเรายังสามารถใช้ free pass มาเป็นส่วนลดได้อีก ห้าสิบ เยนด้วยค่ะ ส่วนไฮไลท์ของที่นี่นะคะก็คือการเดินชมวิวที่มีทั้งวิวของภูเขาไฟฟูจิเทือกเขาแอลป์ตอนใต้คาบสมุทรโบโซแล้วก็เกาะอิสุและถ้าวันไหนฟ้าโปร่งนะคะก็สามารถมองเห็นสกายทรีแล้วก็สถานที่สำคัญของโยโกฮาม่าได้อีกด้วย บอกเลยว่าวิวมันฮิวใจสุดๆค่ะทุกคน ซึ่งถ้าใครมีแผนจะมาในช่วงหน้าร้อนเนี่ยบอกเลยว่าที่นี่เป็นอีกที่ที่ควรปักหมุดไว้ค่ะ และก่อนที่เราจะไปเดินรอบปล่องนะคะ เราก็แวะมาหาอะไรกินรองท้องกันก่อนค่ะ ซึ่งในนี้นะคะก็จะมีขายทั้งของคาวแล้วก็ของหวานเลย แต่เมนูที่ฮิตสุดๆของที่นี่ก็คือโอมุโรยามามิสุฟูกุดังโงะนะคะ ใครที่เป็นสายคอนเทนต์บอกเลยว่าห้ามพลาดเด็ดขาดเลยค่ะ และสำหรับในการเดินรอบปล่องภูเขาไฟโอมุโระนะคะ จะใช้เวลาเดินประมาณครึ่งชั่วโมง ก็จะวนครบรอบปล่องพอดี และระหว่างทางที่เราเดินไปเนี่ยก็จะเจอกับศาลเจ้าเซนเกนที่คนส่วนใหญ่เนี่ยมาขอพรกันในเรื่องของความรักและการคลอดบุตร และก็ยังมีรูปปั้นจิโซแปดรูปหันหน้าไปทางเกาะโอชิมะเพื่อป้องกันอุบัติเหตุทางทะเลอีกด้วย และนอกจากนี้นะคะ ที่นี่ยังมีลานยิงธนูให้บริการแก่นักท่องเที่ยวด้วยค่ะ รวมไปถึงห้องน้ำแล้วก็ร้านของฝากอีกด้วยนะคะ
เลยนะ เรายังอยู่ต้นทางอยู่เลยนะ
นอกจากนี้นะคะภูเขาโอมุโระเนี่ยเป็นภูเขาที่เปลี่ยนสีตลอดทั้งปีเลยนะคะ ซึ่งสีเขียวที่เราเห็นกันอยู่นี้นะคะ ก็คือสีของช่วงฤดูร้อนนั่นเองค่ะ ส่วนฤดูหนาวเนี่ยจะเป็นสีขาวเพราะว่าภูเขาเนี่ยจะถูกปกคลุมไปด้วยหิมะ แต่ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะ จะเป็นสีดำเนื่องจากวันอาทิตย์ที่สองของเดือนกุมภาเนี่ยจะมีประเพณีที่เรียกว่ายามายากิ ซึ่งเป็นประเพณีที่เขาเผาภูเขาทั้งลูกเพื่อกำจัดศัตรูพืชนะคะ และส่วนสีสุดท้ายนะคะ ก็คือสีน้ำตาลอมเหลืองจะเป็นช่วงที่หญ้าเนี่ยกำลังขึ้นเป็นต้นอ่อนก่อนจะถึงฤดูใบไม้ผลินั่นเองค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ด้านบนก็ยังมีกล้องส่องทางไกลนะคะ เอาไว้ส่องวิวกันแบบชัดๆเลยค่ะ แต่สิ่งที่เราส่องนั่นก็คือ
อ้าวคนนี้ส่องอะไรคะ
โอเคค่ะ หลังจากที่เราส่องวิวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นั่งกระเช้าลงมานะคะ เพื่อที่จะไปนั่งรถบัสต่อเพื่อไปอีกที่หนึ่งค่ะ และสำหรับเวลาทำการนะคะ ในเดือนมีนาถึงเดือนกันยายนเนี่ยจะเปิดตั้งแต่ เก้าโมงถึง ห้าโมงเย็นนะคะ ส่วนเดือนตุลาถึงเดือนกุมภาเนี่ยจะเปิดตั้งแต่ เก้าโมงถึง สี่โมงเย็น ฉะนั้นใครจะมาช่วงเดือนไหนเนี่ยก็เช็คช่วงเวลาปิดให้ดีอีกทีนึงนะคะ และสำหรับที่ถัดไปที่เรากำลังจะไปกันนะคะ ก็คือ Izu Teddy Bear Museum ซึ่งเราสามารถไปขึ้นบัสที่ป้ายชาบูเตนโคเอ็นแล้วไปลงที่ป้าย Izu Kogen Station ได้เลยค่ะ ซึ่งจะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีก็จะถึงนะคะ จากนั้นเนี่ยเราเดินต่อไปอีก หนึ่ง กิโลเมตร ก็จะถึง Izu Teddy Bear Museum แล้วค่ะ ซึ่งระหว่างทางเดินไปเนี่ยบอกเลยว่ามันเพลินตามากๆเลยค่ะ เพราะว่าอาคารที่เขาสร้างขึ้นมาแต่ละอันนะคะ ก็คือน่ารักมากๆ มีเอกลักษณ์มากๆเลยค่ะ และในที่สุดเราก็มาถึง museum กันแล้วค่ะ ซึ่งนอกจาก teddy bear แล้วนะคะ museum นี้ยังมี exhibition ของโตโตโร่ที่จัดอยู่บนชั้นสองของ museum ด้วยนะคะ โดยค่าเข้าเนี่ยจะอยู่ที่คนละ หนึ่งพันห้าร้อย เยน ทั้งนี้นะคะเราสามารถใช้ pass เป็นส่วนลดได้อีกเหมือนเดิมค่ะ และสำหรับ museum แห่งนี้นะคะ เปิดทำการมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าห้า เพื่อต้องการที่จะอนุรักษ์และขยายวงการ teddy bear ในญี่ปุ่น ซึ่งตั้งแต่ปีแรกที่เขาเปิดทำการเนี่ย เขาได้ทำการบริจาคตุ๊กตาหมีให้กับบ้านพักคนชราและสถานรับเลี้ยงเด็กอีกด้วย เนื่องจากเขาเชื่อว่าในวันที่เรารู้สึกแย่ๆ หรือวันที่เรารู้สึกไม่ดีนะคะ ตุ๊กตาหมีพวกนี้เนี่ยจะสามารถโอบกอดแล้วก็ฮีลใจเราได้ค่ะ ซึ่งภายใน museum แห่งนี้นะคะ ก็จะเป็นการจัดแสดง teddy bear ที่มีความเก่าแก่แล้วก็หายากอีกด้วยค่ะ และหลังจากที่เราเดินดูชั้นแรกเสร็จเราก็ขึ้นไปชั้นสองนะคะ ซึ่งเป็น Exhibition ของโตโตโร่ที่เราบอกทุกคนไปตอนแรกนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าเขาทำดีมาก งานทุกอย่างออกมาดีมากค่ะ งาน detail มากๆ ใส่ใจทุกรายละเอียดตั้งแต่บนพื้นไปยันบนฝ้าเลย ซึ่งจะมีทั้งการฉายภาพโปรเจคเตอร์ แล้วก็จะมีการแบบเจาะรูให้เราแบบส่อง detail งานข้างในอ่ะ อันนี้คือแบบละเอียดมากๆนะ ละเอียดจนแบบจนงงอ่ะว่าอืมต้องทำขนาดนี้เลยเหรอ ซึ่งสำหรับเราก็ถือว่าคุ้มนะสำหรับบัตร หนึ่งพันห้าร้อย เยน เพราะว่าเหมือนแบบว่าเราจ่าย หนึ่งพันห้าร้อย เยนใช่ป่ะ แต่ว่าเหมือนเราได้ดู exhibition สองอย่างพร้อมกันเลย
ไม่กดแฟน
ส่วนตรงนี้นะคะเป็นระหว่างทางเดินตรงไป Teddy Bear Factory นะคะ ซึ่งเราชอบอันนี้มากๆเลย เขาทำเป็นเหมือนแบบศาลเจ้า Teddy Bear เป็นแบบ detail ทุกอย่างก็คือเป็นหมีหมดเลย และสำหรับตรงนี้นะคะเป็นพื้นที่ที่สำหรับทำเวิร์กช็อปในการ ดี ไอ วาย ตุ๊กตาของเราค่ะ ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ หกพัน ถึง เจ็ดพัน เยนนะคะ ซึ่งเขาเนี่ยจัดเป็น feel เหมือนแบบโรงพยาบาลเล็กๆ น่ารักน่ารักเป็นสถานที่ที่แบบเหมือนให้กำเนิดตุ๊กตาของเรา
น้องมาเลง
ซึ่งเราคิดว่ามันน่าจะไปเชื่อมโยงกับศาลเจ้าที่เราเดินผ่านมาเมื่อกี้นะคะ และคิดว่าน่าจะเป็นศาลเจ้าเดียวกันกับศาลเจ้าที่อยู่บนภูเขาโอมุโระนะคะ ที่เขาไปขอกันเรื่องการคลอดบุตรให้ปลอดภัย และหลังจากที่เราออกมาจาก museum เรียบร้อยแล้ว เราก็นั่งบัสมาลงที่ป้ายมินาคุจิ จากนั้นเดินกลับไปอีกนิดนึงนะคะ ประมาณ เจ็ด นาที เพื่อมากินข้าวที่ร้านอิสุโกเกนเบียเมนเบรน ซึ่งร้านนี้เนี่ยเราเห็นคนส่วนใหญ่เขาก็จะมากินข้าวหน้าปลาดิบกัน ซึ่งคิดว่าร้านนี้เนี่ยก็น่าจะดังอยู่นะ เพราะว่าเห็นลายเซ็นคนดังๆหลายคนมากินเต็มเลย ส่วนเมนูที่เราสั่งไปนะคะ ก็เป็นเมนูข้าวหน้าปลาดิบที่มีสองแบบในเซตก็เหมาะกับคนที่อยากลองสองอย่างพร้อมกันนะ รสชาติก็โอเคเลย ส่วนอีกเมนูหนึ่งนะคะ ที่เพื่อนเราสั่งไปเป็นเมนูหมูสามชั้นหมักซอสหวานนะ ซึ่งเขาก็บอกว่ารสชาติก็โอเคเหมือนกัน และส่วนในเรื่องของราคานะคะ ก็จะอยู่ที่จานละประมาณ สองพัน ถึง สามพัน เยนค่ะ อ่าและหลังจากที่เรากินเสร็จนะคะ เราก็ได้ค้นพบว่า บัสมันหมดไปตั้งแต่ห้าโมงเย็นแล้ว ซึ่งตอนที่เราออกมานะคะ ก็คือช่วงเวลาสองทุ่มนะ ตอนนั้นเราไม่ได้เรียกแท็กซี่กันนะคะ เพราะว่าคิดว่าน่าจะเดินกันไปได้ แต่สิ่งที่เจอก็คือป้ายที่น่ากลัวและทางที่มืดมาก
ปลอดภัยแล้วพี่คุยได้
และในที่สุดเราก็มาถึงสถานีอย่างปลอดภัยนะคะทุกคนแต่เอาจริงๆเราไม่แนะนำวิธีนี้นะคะ เอาจริงๆเราควรเดินกลับไปขอความช่วยเหลือที่ร้านอาหารที่เรากินนะ แต่จังหวะนั้นนะคะที่เราเดินมามันคือแบบกลางทางแล้วไง มันคือแบบต้องไปต่ออ่ะ แล้วคือแบบไอ้สถานีฟูโตะเนี่ยคือมันโคตรจะเงียบเลยทุกคน คือมันมีคู่รักฝรั่งคู่หนึ่งเดินลงมาแล้วแบบงงอ่ะ เขาก็แบบดูไปไม่ถูกเหมือนกัน และตอนนี้นะคะเราก็กำลังนั่งรอรถไฟมานะคะ ซึ่งเราจะนั่งจากสถานีนี้เนี่ยไปลงที่สถานี Ito เพื่อกลับที่พักกันค่ะ
เสียงสวรรค์จัดเลย รอแล้วค่ะ รออยู่ตรงไลน์แล้วค่ะเรียบร้อย
และตอนนี้นะคะเราก็มาถึงสถานี Ito กันแล้ว ซึ่งพอเราออกมาจากสถานีรถไฟเนี่ยเราก็มุ่งหน้าไปที่โรงแรมเพื่อไปเช็คอินกัน จากนั้นนะคะทางโรงแรมเนี่ยเขาก็จะให้เราไปเลือกชุดยูกะตะเพื่อใส่คลุมเวลาเราไปออนเซ็นหรือว่าเราใส่คลุมอยู่ในห้อง และสำหรับห้องที่เราจองกันมาเนี่ยห้องเราอยู่ชั้นสามนะคะ ราคาที่เราจองเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน เยนต่อคืน ซึ่งภายในห้องเนี่ยก็จะมีโซนแห้งนะคะสำหรับแต่งตัวแล้วก็ล้างหน้าแปรงฟัน ส่วนห้องอาบน้ำกับห้องส้วมเนี่ยก็จะแยกกันอีกทีหนึ่งนะคะ และสำหรับภายในห้องนอนของเรานะคะ ก็จะมีตู้เสื้อผ้าแล้วก็มีไม้แขวนมาให้ มีตู้เซฟทีวี ตู้เย็น กาน้ำร้อน และที่ฟินสุดๆไปเลยนะคะ ก็คือเราจองห้องที่ไม่มีวิวนะคะ แต่เราได้วิวมาก็คือฟินมาก และสำหรับโรงแรมที่นี่นะคะ เขามีออนเซ็นอยู่ในตัวด้วย ซึ่งจะมีทั้งแบบไม่ต้องเสียเงินเพิ่มแล้วก็เสียเงินเพิ่มนะคะ แบบที่ไม่เสียเงินเพิ่มเนี่ยจะอยู่ที่ชั้น บี จะมีทั้งแบบที่เป็นครอบครัวแล้วก็แบบรวมนะคะ แต่แบบครอบครัวเนี่ยแทบจะไม่ว่างเลย ลงไปทีไรก็จะมีคนตลอดนะคะ เราเลยเลือกใช้เป็นแบบรวมแทนนะคะ ซึ่งพอแช่เสร็จแล้วเนี่ยก็สบายตัวมากๆเลยค่ะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราขอสกิปไปวันที่สองเลยนะคะ และสำหรับเช้าวันที่สองของเรานั้นก็คือฝนตกแบบไม่มีทีท่าว่าจะหยุดเลย ซึ่งเราก็ทำใจไว้แล้วส่วนหนึ่งนะคะว่าวันนี้เนี่ยน่าจะไปไหนไม่ได้มาก หรืออาจจะได้เดินแค่ดองกี้นะคะ แต่ว่าเหมือนสวรรค์ก็เป็นใจค่ะ เพราะจู่ๆฟ้าก็เปิดแล้วฝนก็เริ่มหยุดตกนะคะ ฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราจึงวางแผนไป Jogasaki Coast กันค่ะ ซึ่งเราจะทำการเช็คเอาท์และไปฝากกระเป๋าที่ล็อกเกอร์หยอดเหรียญที่สถานี และขึ้นรถตรงสถานีป้ายที่สอง นั่งบัสสาย ไอ สามสิบเอ็ด กันไปนะคะ ไปลงที่อิสุไคโยปาร์ค ใช้เวลาประมาณ ห้าสิบ นาทีในการเดินทางค่ะ และเมื่อไปถึงแล้วนะคะ ก็จะมีป้ายบอกทางให้เราเลือกระหว่างทางติดทะเลกับทางป่าปกตินะคะ เราเลือกเป็นทางติดทะเลนะ ซึ่งเขาทำทางไว้ค่อนข้างโอเคเลย แต่อาจจะลำบากนิดนึงนะคะ ในวันที่ฝนตก เพราะว่าพื้นมันแฉะอ้อแล้วก็เสื้อคลุมฝนนะคะ เป็นตัวช่วยที่ดีมากๆเลยสำหรับในวันที่ต้องเดินป่าในวันฝนตก เรารู้สึกว่ามันช่วยได้เยอะเลยค่ะ และระหว่างทางที่เดินไปนะคะ เรารู้สึกขอบคุณตัวเองมากๆเลยค่ะ ที่เลือกทางนี้เพราะว่ามันสวยมาก ถ้าไม่เชื่อเนี่ยฟังจากเสียงได้เลยค่ะ และเมื่อเดินต่อมาเรื่อยๆนะคะ เราก็มาเจอกับมุมนี้ค่ะ คือเป็นมุมที่สวยมาก สวยแบบเป็นลมได้เลยอะ่ะ ซึ่งมุมนี้นะคะ เป็นมุมที่เราคิดว่าสามารถเก็บภาพออกมาได้สวยที่สุดเลย ซึ่งเราก็ได้ทั้งภาพแล้วก็วิดีโอมานะคะ แต่อาจจะต้องรอจังหวะของลมหน่อยนะคะ ให้ลมมันไม่ค่อยพัดอะ่ะ เพราะว่าไม่งั้นนะสิ่งที่ออกมาก็แบบจะสภาพแบบประมาณนี้เลย
ถ่ายรูปนี้เก็บไว้ดูดี ได้ได้ได้ ไปร้องบนไหม อีกหนึ่งกิโล
และสำหรับชายฝั่งโจกาซากินี้นะคะ เกิดจากที่ภูเขาไฟโอมุโระเนี่ยระเบิดและพ่นลาวาออกมาเมื่อ สี่พัน ปีก่อน ทำให้เกิดเป็นชายฝั่งทะเลนะคะ ที่มีโขดหินขนาดใหญ่ขึ้นมา ซึ่งกินเนื้อที่เนี่ยราวประมาณ เก้า กิโลเมตรเลย คือเอาดีๆป่ะทุกคน คือถ้ามันจะสวยขนาดเนี้ยก็คือต้องขอบคุณภูเขาไฟโอมุโระแล้วไหมที่แบบระเบิดยังไงให้มันออกมาสวยขนาดนี้ คือถ้าดูในกล้องเนี่ยทุกคนอาจจะคิดว่าเราดูอวยเวอร์ไปใช่ป่ะ แต่ถ้ามองด้วยตาเปล่าเนี่ยก็คือแบบไม่เวอร์เลยนะทุกคน คือมันสวยมากจริงๆ เป็นอีกที่หนึ่งนะคะที่ทุกคนต้องมาเก็บแล้วก็มาดูด้วยตัวเอง และตอนนี้นะคะเราก็เหลือระยะทางอีกแค่หนึ่งร้อยเมตรเท่านั้น เราก็จะไปถึงตัวสะพานแขวนกันแล้วนะคะ และนั่นคือทางลง และในที่สุดเราก็มาถึงกันแล้วค่ะ ซึ่งตอนแรกนะคะ เรารู้สึกเฉยๆมาก เพราะว่ามันก็เป็นแค่สะพานนะนึกออกปะ แต่พอเราเดินเข้าไปเท่านั้นแหละก็คือเสียงหลงไปเลย และเนื่องจากฝนตกหนักขึ้นเรื่อยๆนะคะ เราเลยย้ายตัวเองไปที่จุดชมวิวแทน ซึ่งพอถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะกลับกันเลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ทันรถบัสรอบบ่ายสอง
นี่แหละมุมนี้เลย ฮะ ทางไหนนะ เดินทางนู้นเหรอ
และในที่สุดเราก็กลับมาถึงจุดรอรถบัสกันแล้วนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตรงนี้มีสถานที่ท่องเที่ยวอีกหนึ่งจุดนะคะ ก็คือสวนดอกไม้นั่นเอง แต่ร้านค้าที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยก็คือเงียบกริบเลย โชคดีที่เราพกน้ำแล้วก็ข้าวปั้นมาด้วย ก็เลยกินรองท้องระหว่างรอรถบัสนะคะ และสำหรับใครนะคะที่จะมารถบัสแบบเราบอกเลยว่าต้องเช็คเวลารถบัสให้ดีๆนะ เพราะว่ารอบค่อนข้างที่จะน้อยมาก รอบสุดท้ายที่จะกลับไปสถานี Ito เนี่ยก็คือรอบสี่โมงสิบห้า ฉะนั้นคำนวณเวลาดีๆนะคะ และเมื่อพอเรามาถึงสถานี Ito นะคะ เราก็ไปที่ Ito Marine Town กันต่อค่ะ เพราะว่ายังพอมีเวลาเที่ยวอยู่ แต่ว่าวันที่เราไปเนี่ยเขาตั้งนั่งร้านนะคะ เพื่อทาสี ก็เลยทำให้ถ่ายรูปออกมาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ ส่วนร้านค้าข้างในนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นร้านที่แบบว่าขายอาหารขายของกินเล่น แล้วก็ขายของฝากนะคะซะส่วนใหญ่ นอกจากนี้นะคะที่นี่เนี่ยก็ยังมีออนเซ็นด้วยนะ ถ้าใครอยากจะเที่ยวเล่นแบบชิลๆก็มาเดินเล่นได้ที่นี่เลยค่ะ และก่อนที่เราจะกลับกันนะคะ เราก็ได้แวะกินฮามาซูชิกันก่อนกลับนะคะ ซึ่งมันดีมากๆ เพราะว่าของเขาทั้งสด ทั้งดี แล้วก็เนื้อแน่นเต็มปากเต็มคำมากๆเลยค่ะ แล้วราคาก็ดีด้วย ซึ่งถือว่าเป็นการจบวันที่ดีสุดๆไปเลยค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็ต้องกลับจริงๆแล้วล่ะค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่ดูมาถึงตรงนี้ ถ้ามีอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกับเราได้นะ สำหรับวันนี้เราต้องไปก่อนแล้วนะคะ See you next vlog ค่ะ บ๊ายบาย